เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารเกี่ยวกับวงการรถยนต์ ฝากกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ โตโยต้าก้าวไปอีกขั้นหนึ่งกับระบบไฮโดรเจนเชื้อเพลิงรุ่นที่ สาม สวัสดีครับเพื่อนๆ โตโยต้าเผยโฉมระบบเซลล์เชื้อเพลิงรุ่นใหม่ เดินหน้าสู่สังคมไฮโดรเจนเต็มรูปแบบ ตอบโจทย์ภาคพาณิชย์ ด้วยประสิทธิภาพที่ดีกว่าเดิม ทั้งความทนทานและต้นทุน ประกาศเปิดตัวระบบเซลล์เชื้อเพลิงรุ่นที่ สาม หรือ Third Gen เอฟ ซี System ที่พัฒนาใหม่ล่าสุด โดยมีเป้าหมายในการผลักดันให้เกิดสังคมพลังงานไฮโดรเจนอย่างเป็นรูปธรรม โดยเฉพาะในกลุ่มรถเพื่อการพาณิชย์ ระบบเซลล์เชื้อเพลิงรุ่นใหม่นี้ ถูกออกแบบมาให้ทนทานเทียบเท่าเครื่องยนต์ดีเซลทั่วไป แต่มีประสิทธิภาพสูงขึ้น ทั้งในแง่อัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงที่ดีขึ้น และต้นทุนการผลิตที่ลดลงอย่างมาก เมื่อเทียบกับรุ่นก่อนหน้า โดยเตรียมขยายการใช้งานไปยังรถยนต์หลากหลายประเภท ทั้งรถยนต์นั่งส่วนบุคคล รถบรรทุกขนาดใหญ่ และเครื่องกำเนิดไฟฟ้าแบบตั้งพื้น โดยคาดว่าจะเริ่มทำตลาดในญี่ปุ่น ยุโรป อเมริกาเหนือ และจีน หลังปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นต้นไป ระบบใหม่นี้จะเปิดตัวครั้งแรกในงาน เอช ทู and เอฟ ซี Expo หรือมหกรรมเทคโนโลยีไฮโดรเจน และเซลล์เชื้อเพลิงนานาชาติ ที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น โตโยต้ามองว่าไฮโดรเจนคือพลังงานสำคัญในการมุ่งสู่ความเป็นกลางทางคาร์บอน หรือ Carbon Neutrality จึงเดินหน้าร่วมมือกับพันธมิตรจากหลากหลายอุตสาหกรรม และส่งเสริมโครงการด้านการผลิต ขนส่ง การจัดเก็บ และการใช้งานพลังงานไฮโดรเจนอย่างต่อเนื่อง การเปิดตัวระบบเซลล์เชื้อเพลิงรุ่นที่ สาม จึงถือเป็นอีกหนึ่งก้าวกระโดด ที่จะช่วยเร่งการเปลี่ยนผ่านไปสู่ยุคไฮโดรเจนในอนาคต ภาพรวมของระบบเซลล์เชื้อเพลิงรุ่นที่ สาม หรือ Third Gen เอฟ ซี System Toyota เปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้าพลังงานเซลล์เชื้อเพลิง หรือ เอฟ ซี วี รุ่น Mirai ครั้งแรกในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และจำหน่ายไปแล้วกว่า สองหมื่นแปดพัน คันในกว่า สามสิบ ประเทศ นอกจากนี้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง Toyota ยังได้ขยายการใช้งานระบบ เอฟ ซี ไปยังรถโดยสารประจำทาง รถไฟ และเครื่องปั่นไฟฟ้าขนาดใหญ่ โดยมียอดส่งมอบมากกว่า สองพันเจ็ดร้อย หน่วย ให้กับลูกค้าในกว่า หนึ่งร้อย ราย ทั่วโลก ในประเทศญี่ปุ่น โตโยต้าร่วมมือกับภาคีในท้องถิ่น โดยเฉพาะในโตเกียวและจังหวัดฟุกุชิมะ เพื่อผลักดันการใช้เทคโนโลยีนี้ในภาคพาณิชย์ และเก็บข้อมูลจากการใช้งานจริง รวมทั้งผลตอบรับจากลูกค้า เพื่อนำมาพัฒนาระบบเซลล์เชื้อเพลิงรุ่นใหม่ ให้ตอบโจทย์ตลาดอย่างแท้จริง จุดเด่นของระบบเซลล์เชื้อเพลิงรุ่นที่ สาม ความทนทานเพิ่มขึ้น สอง เท่า เทียบกับรุ่นก่อนหน้า มีอายุการใช้งานใกล้เคียงเครื่องยนต์ดีเซล และออกแบบให้ไม่ต้องการการบำรุงรักษาบ่อยครั้ง ประหยัดเชื้อเพลิงเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดสอง เท่า ให้วิ่งได้ไกลกว่าเดิมถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ลดต้นทุนการผลิตอย่างมีนัยสำคัญ ด้วยการออกแบบเซลล์เชื้อเพลิงและกระบวนการผลิตที่ทันสมัย ใช้งานได้หลากหลายทั้งในรถยนต์ทั่วไป รถบรรทุกขนาดใหญ่ รถไฟ เรือ และเครื่องกำเนิดไฟฟ้าแบบตั้งพื้น ระบบใหม่นี้ยังถูกออกแบบให้มีขนาดกระทัดรัดยิ่งขึ้น ทำให้สามารถติดตั้งในยานพาหนะเพื่อการพาณิชย์ประเภทต่างๆ ได้ง่ายขึ้น ช่วยให้ผู้ผลิตสามารถออกแบบและติดตั้งได้สะดวกกว่าเดิม โตโยต้าจะยังคงเดินหน้าร่วมมือกับภาครัฐ ภาคเอกชน สมาคม และองค์กรต่างๆ ในการขับเคลื่อนให้เกิดสังคมไฮโดรเจนอย่างยั่งยืน โดยมีเทคโนโลยีเซลล์เชื้อเพลิง เป็นหัวใจสำคัญของอนาคตแห่งการเดินทางที่ปลอดมลพิษ หากเพื่อนๆชอบคลิปฝากกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ